คือมันได้หลายๆมันไม่มีค่าเท่ากัน
กะกินเมิดว่าอย่าพาเมิดนะ
กินลูกซีนก่อน
อืมอยากให้สุกเลย
นะ
เอาบัดนี่ลงมือลงมือพี่น้องมามามาพี่น้องมา ฮ้อนอยู่
หายเทียมก่อนจากบาท ถ้ามันยังเลย
ฮะกล่าวทักทายสบายดีตอนค่ำๆแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนคือเก่าพี่น้องไอ้ตามเก่าตามเคยตอนกะ เงียบไปจักชองชามมือนะเพราะว่า ไข้พี่น้องเอ้ยหากระลุกได้มือนี้ปลาตก ซักยาไปสามเข็มใส่สโลมมีถงหนึ่ง หากระลุกได้มือนะ บ่ได้ สนสนใจเรื่องช็อกเรื่องคลิปเลย โอ้เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยนอก ไข้แห้ง เขาไปกันลงเงิน ห้องหมอนะทุกชรานะ เขาแทะอันนั้นนะความดันหรือว่าอันนี้นะ ความดันกระตั้มเขาเนี่ยก็ อุณหภูมิว่ะ สี่สิบปลายความร้อนนะในสามสิบปลายนะสามสิบเก้าอ๋อตกเขา จนนี่ช็อกพูแล เขาวางยาเขาซักยาก็มาขึ้นมาใส่ซิโร่มีน้อยป้าต้องเหมือนเกือบโอ้ สองมือสามมือติดๆแล้วค่อยนะ ซักยาสมือแต่บ่ลงมื้อนี้ ยัดสโลมไปถุงหนึ่งฮะ สิมาหาอยู่กินก่อนให้สวิวไปให้กินนะเพราะว่า บ่ได้ไปหาคลิปพี่น้องเอ้ยก็ได้มา หา เฮ็ดเซโซนกินนะให้สวิวให้กินเพราะว่าอยากกินแบบ ปะมันบ่แซ่บนะกินข้าวกินเบอร์เลยอยากกินแบบนี้ก็เลยซื้อมาเฮ็ดอยู่ให้กินนะฮะแล้วก็ติดตามชมเคยสวิวเพิ่นได้ว่างานถนัดของชาวบิวนะอันนี้นะ
พอแม่ แต่
อืม สวิวมันไปแซ่ตีนไก่กับแซ่อันนั้นเพิ่นไว้อยู่
เส้นทำนี้พอเนาะ
เดี๋ยวตามใจได้เฮ้ย กะกินหมดแล้วทำเลิกเอา ผักกะอันผักบงนะพี่น้องรอบนี้นะไปหาซื้อผักทั่วบ้านบ่มีผักนะเขาบ่ได้เอามาบ่ได้เลย
ฝนตก
ทางกันเนี้ยลำบากเลยพี่น้องยอมรับทางนี่ นี่ตีนไก่นี่ถุงหนึง
ผักบงออกมาสองมื้อที่แล้ว ผักบงธรรมศาสตร์
เออเนี่ยมาแล้วผักบงเฉอะ ธรรมชาติมันยังกะเลืองๆแบบนี้นะพี่น้องแต่ว่าเขาก็เด็ดเอา
แต่มันกรอบได้
เป็นของสดได้ของธรรมชาติ
เอามาจากผาย
เสียงกับแป๊กๆแล้วนิดนึงนะ ยังบ่ทันดีครับเจ็บคออยู่ แต่ละคนในเฮือนก็นะไข้เบิดทุกคนเลย
หรือผู้ซัก
เหลือแต่แม่คอย แต่คอยนักก็หมู่เลย
กำลังมาดังกว่าหมู่ หน้าขอบตาจนดำเบิด
ขอบตาดำแล้วก็ได้รับเลยนอน
เที่ยวลูกกินยา
<laughs>
น้ำโนนมีห้าว
มีเกี่ยวได้ ตีนไก่รอบนี้น้อยเลย มีใหญ่นะฮะ เจ็ดสิบพันพี่น้องน้อยเดียวนึงได้ เออเถอะน้อยจะนี้ฮอดบ่สามสิบตีนนี่นะเจ็ดสิบพันนี่นะ เอาบิว ฮอดบ่สามสิบตีนนี่ มีฮอดบ่สีบ่าวเฉย
ที่เอาผ้านะเอาผ้าเป็นคนละครึ่ง
เอาออกหรือเปล่า
เพื่อมันได้หลายๆ
มันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละวะ
มันมีค่าเท่ากัน
สวิวมักทรายฮอนดอพอนี้ได้
ผู้ผ่า
ฮอนดอเลยดีซีก๊อกวิว
ก็ เป็นฮอนดอกนะฮอนดอกสีแดง
เดี๋ยวมีขี้ดินมีขี้ยื้อมานำ
ที่เยอะใบมะเฟือง
บ่ ผ้าอีบ่บิวนี่กะ ผ้าอีบ่
ตัดครึ่ง คือมันได้หลายๆมันไม่มีค่าเท่ากัน
จะกินเมิดบ่อย่าพาเมิดนะ
มด มดกะ คาโลคาเล
กะอีเมิดเลยอย่าพา
ผ้าละ อันนี้นะมดตอนเลิกกับมดอันนี้
แม่ซากุปินะ
ฮะ
แม่ซากุปินะ
บอกเขาเปะเสือน้ำน้อย มันมั่นเท่าไหร่ เราจะตัดครึ่งแบบนี้
ตัดอะไรนั้นบ่
ตัดเลยก็ได้ เป็นนางกอก ให้มันปูนปู ที่จริงมันต้องต้มตีนไก่ก่อนนะแต่ว่า
กินง่าย สเปะเล็กปี
เส้นอันนี้ อากรนี่ชาวิวเฮ็ดนี่เนี่ยเส้นนี้นะพี่น้อง ชาวิวเฮ็ดเลยตื่นมาเช้าอืดเต็มหม้ออายะอยู่ บีมีบีมีผู้กิน
ชื่อหลายพวก
ชื่อลาย
แข็ง
ลูกหลายที่ดี
ผักกะหาซื้อชื่อเคยมีแต่แต่ผักบงมัน
ขออย่าพัดสุดท้าย ไม่ได้พัดสับ
ของมันบ่ดำนะบ่าวอันบักหำมาเฮอนี่ละ
ได้พัดแต่คืนนี้
นี่มีพี่น้องไปหาซื้อแต่เก้าสิบมีเคยคาดบานคอยได้ได้ ผักกล่ำเลย
เดี๋ยวนี้นะฝนตก
มื้อนี้มีมี ฝนตกทางยะครับวิลงเมืองพอไปลึกเดี๋ยวนี้
งานฉลาดก็ลายลอย
มันพลอยผ้ากินล่านา เงียนนี่เลยโหนึงล่ะเข้าไปกับ มันนะมันเอาเข้าไปผ่าตับ
โหสิบแปดพันโหน้อยนะมันมันขาย เมื่อไปซื้อแล้วฮึบหำนั่น เม็ดตูโตกไม่รู้
ทงจิบพันเห็ดเข็มมา อืมสวิว ตัดแบบนั้นโลด
มานะมาโลมานะมา
คอยนะมักเห็ดเข็มมีอะไรเพียงเลย
มันถงน้อย
เอาลงไป มาค่อยเห่าตรอย เพื่อกายมากก็เห่าเพื่อกายมากก็เห่า
นี่คือของเรา เห็ดเข็มของข้าเนี่ย ได้กินเห็ดเข็มอยู่สองต้น พอใจแล้ว
มันจะเข้ามาว่าเสกเลยนักหนัก
แม่ เข็มยาวๆ
พอแล้วเฮ็ดไปหน่อยก็ได้อืม ถือมือเจ้าเด้อมีดเด้อ แต่ว่ามันมีห้าวเยอะๆเด้อ เสือลงเดี๋ยวนี้ อ้าวแล้วอะไร นี่ อืมตัวจน คุณว่าจะได้กี่สามหนึ่งไปเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เห็ดน้อยแม่นเห็ดหลาย
เฮ็ดหน่อยหนึ่งให้ได้กินหมดกว่า อืม เนื้อกินข้าวแรงก็น่าจะอันนี้แหละ
มีกินข้าวแรงกินอะไรเนี่ย ข้าวดีแหละกินไม่มีกินข้าวแรง
นี่ ฮัทเจียวบิวมอนะ เปิดเอาวิไฟนะ
เปิดแล้ว เสื้อโทนน้อยๆอ่ะนี่เหรอ
ฟดได้ใจขนาดรถ
รับลงมาพวกนี้ก็ออกมา
ชื่ออะไรบ้านนั้นบ่บิว
เดี๋ยว
ปลาโตสบิวชื่อแม่น้อยบุ
เป็นหลายๆรส แต่น้ำมันยังเราเสิร์ฟตื้อไม่ได้ เราเฮ็ดหม้อใหญ่นะเขาก็ต้องซื้อหลาย
จะเข้มข้นเนาะ
ๆแล้วมันพอบิลงป่ะ
เอามันนะโบ่งควาดลง อืมกินเลยไปน้อยทั้งหลังไปนะ
ต้มตีนไก่
ต้มไก่เปิดก่อนป่ะ ป๊าดสีดำมันกับน้อย ปิดตะเพชรดิ อืมเอาลงหมดรถบิวลงมาทีเดียวรถตีนไก่
จงไว้เฮ้ยโพปี
อืม
แน่โพบไดีกินน้ำ อืมตัวเฮ้ยโพปี
มีตัดเปอร์เซ็นต์นะอืม
มันก็ตัดมา เดี๋ยวก็ได้
ต้มตีนไก่ใช่ไหมบ่ ต้มตีนไก่ก่อน
ดีด้า เช็ดก่อน
ตัดเอาเลยได้ มันเฮ็ดได้
อ้าวขึ้นไว้
จะมีตัดจักเอาไปตัดไปเลยเด้อ
ยังไม่ตัดไปเลยเสร็จแล้วมึงกินนี่กะตัดกัน ว่ายาแม่น้องนะ ติดไว้
เอาเอาลงผักมานี่ เออตัวเห็ดเข็มนี่
เห็ดเข็ม
ตัวโปรดของโปรดคอยนี่ อืมผัก
หน้าผู้ผ่าตัวตัวมึงมากอันเหลืองๆ
อยากขี่เรายังไม่ได้ทอง
อย่ามันอืดทอง แล้วโลดอย่ามันอืดทอง
สบายดีได้ฮัม ฮัมน้อยดี
หลับ
นอนแล้ว
นอนละแล้วตาน้อยไม่ได้กินน้ำมูมันนี่รับได้พี่น้องเอ้ย
หรือมอง
บ่เลยพอดีพอดี
ไปไป
เออ
ก็
เอาลงหมด
อันนี้คือโมเดล แบบโมเดล
หม้อเดียวจบเลยนะพี่น้องเอ้ยเอาแบบบ่ต้องเพิ่มบ่เติมในนี้นะ เอาทีเดียวพอเลยนะ โอ้ผู้พาหาโทยมาแล้ว
โอ้ย
เอาลงมาเลยพี่วันนี้ก็ลงเครื่องมืดแล้วเลย
หมดป่ะ
อืมเย็ดเปอเอาลงมืดแล้วเลย
กินหมดป่ะ กินหมดแล้วเอาลงเบิดเลย
เออเอาลงมืดแล้ว
อือ ตรงมัน
มันเป็นนั้นละแซ่แล้วล่ะ
กินลูซี่ก่อน
ปักขนาดรถ
อืมเดี๋ยวข้าสูบเลย
นะ
เอาบัดนี่ลงมือลงมือพี่น้อง
ถุงเท่าไหร่อันนี้ อันนี้ก็ เค็มนี่นะเฮ็ดเค็มพริกไทย
ชิบ
สิบพัน
สิบพันกีบ
ว่าตัวทำไมขายเครื่องเครื่องนี้
หยาเดียวกับอันบามสด หยาหยาที่เถียงมีไม่ทางหยาอื่น
เข็มมีได้แซ่บ
คนหนังเจ้าอยู่ละ
ขายถุงสิบบาทนึง
อู้เพชรทะเลได้
สิบบาท ห้าพันกีบ
เชื่อว่านะ
บู๊
เอาว่าเจ้า
บุยโหลด
ยังเพชร เสือกยังเพชร
โอ้ย
แต่เอาปรุงแล้วแล้วเด้อ แต่เขายอมรับ
ป้าสวีวิตับตัวนี้นะ เป็นจังได้ล่ะพี่น้อง
ไอ้คุณพูดได้ได้
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้
อันกิน
ซีฟู้ดมาเซอร์ซีฟู้ดกับสีเขียว
ว่าน้ำจิ้มสุกี้
อ๋อแม่ผู้พาไม่ได้คือเดียว
มามาพี่น้องมา
เบ้
ค่อยกระทรงนี่
มาบ้ากินเด้อพ่
หน้าตาสีส้มๆหน่อยๆนึงเด้อ
อ
เพราะว่า
ไม่กินเด้อ
เบ้นะ
ลงแห้งเลยพี่น้อยไข่สองมือสามมือติดๆเลย
เอากินข้าวหม้อเลยได้
อืม
อืมเป็นทันซุก
ยังแซ่บคือเก้าพี่น้องเลย
เลย เฮ้
เป็นทันซุก
กินแล้วถึงชุกอ่ะ
เส้น
เส้น
อืมแข็งว่ะ
ก็ต้มแล้วจะมันเอาอยู่ท้องของพี่
อืมอืมมันยังไม่สุกอ่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นเส้นใหญ่นะ
เอาเสื้อซุกซะ
กินวุ้นวุ้นของกองอยู่
มันยังไม่พดซ้ำ
กินละ
บ่งคนละอย่างบ้า
อืม
พักไก่อีเมน
อือหือ
อีเมนจะพักอันนั้นกับพักลงนี่
กินแม่ห่ำ
หาเพื่อเดี๋ยวนี้ นะเฮ็ดกะ
เอาละเฮ็ดห่ำ พี่บ้าจะเอาฮอนดอกเลย เอิ้นฮอนดอก พี่เรียกว่าไส้กรอกปกตินะฮอนดอกเลยพี่เรียก
ใช้กรอกเลย
ไส้กรอกเลยแน่พระคีบีเป็นละห่ำอีบ่าวนะ
บงตั้งอ่ะ
ลุ้น
อืม
อือ <laughs> เนาะห่ำ
ยังกรอบบิได้
อืมจะบิวกัน
อืม
เอาอยากกินนะ
โอ้ฮะ อืมมันนี่พดแห้งเลย
ยำจุดแน่แน่แน่
เปื่อยแล้วทำตีนไก่นะฮะ
ฮะ
เปื่อยแล้วตีนไก่นะ
อ้าว มีทุกอี
มีชุก
สุกแล้วนี่
ชุกเออถึงอ่ะ
ง่า
สุกแล้วตั้งกินแล้ว
ก็ไม่หาก็
สุกแล้วแต่มันยาก
มากระตุ้น
มีสุกกินแล้วนะต้มเส้นเดียวไม่ได้กินละ
ก็ไปแล้ว ทุกมันลุง
ถ้าเรากิน
มามามาพี่น้องมา
ฮ้อนอยู่
หายเทียมก่อนจากบ้าน ถ้ามันยังเลย อืมเบิดเหรอ
เออจะมา
อ๋อโบโลน
เบิดแล้ว กินเส้นดีกว่ากินเส้น ฮะเส้นเส้น เส้นหยาเขาก็ลง
โอ้เจ็บหมดแล้วเสียดายเด้แซ่บเลย
ถูกแล้ว เปิดหอม
สุกแล้วเอ้ย
เอาแล้ว
เส้นมันแม่นหมดแล้วบิว
เอาถ้วยเข้ามาเพื่อเข้า
บอก คิวเอาก็ได้
เอาถ้วยเข้ามาเพื่อเข้ากูป่ะ
บอก
มาพี่ตาเถอะ
เอาตีนก่อน
มาถ้วยอ่ะ
บอกอย่าเอาละกูเอาตีน ตีนไก่ตั้งหน่อยกับผู้เจ้าก็เป็นไก่เลยกะ ยินตีนไก่อยู่ ไว้ไว้ไว้เช็ดแต่ไพ่
มาล้างผ้าที่มันจะไม่ใช่ได้
อืมตัว ทำฮ้อนทำเพชรป่ะนี่
กินก่อนนะ
เอาบัดนี้รอบนี้รอบแห้งตีนไก่ เสือบิวก็ยังละแฮนอยู่ยังนั้นอยู่ พี่ทางพี่แฮนระยะละ
เห็นหมดแล้ว
นี่ตีนไก่เริ่มเปื่อยแล้วนี่ นี่ผู้พาก็แฮนตีนไก่ละ พี่ทางพี่แฮนเจ็ดแล้วครับ
อืม
<laughs> กินพี่น้อง นี่ของคอย
เอาโอ้ยงู
แต่ แต่คอยนี่งดนั้นได้กินแต่เส้นครับมัน อันนี้สิ แต่ว่า งดอัน ตีนไก่ยันไอ
พอแล้วเพิ่นยังเธอเส้นเธอเส้นอะไรอ่ะ
เพราะว่าไอท่านดีนะ
แผงมันยังเส้นนี่ ยังไม่พองตุ หน้าโผล่กินไก่
แค่ทิ้งให้ล่ะ
ไปหมดแล้ว
ว่า
เออเออในเงินมากินน้ำอยู่เม็ดประจำ
ไม่ใช่พูดหรอ ไก่นะ ลายเหรอ
ครบดินเลย
ตักเฮ้ยทำตักกินนะ ตักกินกันเลย
อู้
บอพูดไง เรียกเบิ่งเลยเฮ้ย
เยอะมากินเองได้
มีดินน้ำได้อืมตักเฮ้ยได้
อืมเอาไม่เอานี่ นานดิ
ตุย
พี่ตัวแกพิมพ์สิ เอาอยู่ห่า พิมพ์ดีกว่า
ให้เก็บมัดไว้นะครับเนาะ
คือ
กินก็ได้กินโชว์ตามบ้าน
จะได้ให้บอกกันนะ
พอแล้วเขาแตะเอาเนี่ยบ้า
เลือกแต่ละ
กินไก่
กินไก่มันน้อยสบายเนาะเปื่อยไวเนาะ
หืม
กินไก่นะ
คำมีภาพไม่เลยเดี๋ยวยังไม่ได้กิน จริงๆนะ
กินไก่ดองเปื่อยไว้
มาต่อ
ทุกสุกอะ
ว่ากินไก่ดองเถอะ
ไก่ดองมันก็ดูมีนะก็ดูเอาหมด
เขาเอิ้นว่าเปล่าวะ แม่กินไก่ลองเขาเอิ้นว่า เล็บมือนาง
กินไก่ดอง มันจะได้พวกตำตำลมนี่
มาดีกว่า
พงเพื่อพงมันอะไรพี่น้อยบ้าเพื่อได้เก่งเขาเลย
บ่กินหลายไป
อืม อ่าบเบียวเพิ่งกะไปนั่งเทิงทุนเลยกินยา
อ่ะอ่ะอ่ะเคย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 
<laughs> เก่งบ่
ปีอย่างเดียว
ยังอยู่ ผู้พากะอิ่มแล้วขลุ่นไปขลุ่นมาจะอ่อนบ่ได้แล้วเด้อสวีก็พูดไปหาปิ้งตีนไก่ติมละท่านอิ่มบ่
โอ้โอ้โอ้
ก็ได้คล้ายๆคือโลก
นะอาคอยกะยังบ่ทันหมดพี่น้องไอ้เบิดนี่ก็พอแล้วคอยก็ได้
ได้มากคือเงินคือคือเราได้
เอาน้อง กินเชียร์โซนก็ถือว่าบ่เบิดสวิวก็ยาละ ปลาอันนี้ละ คิดไว้คิดไว้ เดี๋ยวมื้อเช้ากินต่ออีก เอาคลิปนี้ก็ก็สิได้ จบคลิปลงเพียงแค่นี้เลยได้พูดลาพี่น้องคลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพบกันใหม่ คอยกะจะได้หาอาบน้ำนอนก่อน หน้าตาก็กะสิเบ่งๆหน่อยนึงนะเพราะว่า มันบ่ตึงบ่ได้น้องเอ้ยแต่เก่าหน้าเหี่ยวคักขนาด ยัดสโลมเข้าไป นี่ เพราะว่าซักยาเบิดสามเข็มมันบ่ลงเลยใส่เซรุ่มเข้าไปถุงหนึ่ง หน้าค่อยก็เลยเป็นขึ้นมาทันทีเลยนะ